สวัสดีครับเซลล์ปลั๊กนะครับ วันนี้ปลั๊กก็จะมารีวิวเจ้ารถคันนี้ครับ Revo 4 ประตู 2.4 High Gear Auto นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,019,000 บาท นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นสีขาวมุกด้วย นะครับ เดี๋ยวปลั๊กจะมาเล่าออปชันของเจ้าตัวนี้ให้ฟังนะครับผม ออปชันนะครับที่เห็นด้านหน้าเลยก็คือ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับผม แล้วก็มีพร้อมไฟเลี้ยวด้วย ไฟตัดหมอกก็มีนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ รถเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับ รอบคัน 6 จุด นะครับผม กระจังหน้านะครับ ดีไซน์โครเมียมนะครับ กระจังหน้ารมดำด้วย นะครับ โอ้ดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ ตัวรถ สีขาวมุกนะครับคันนี้ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ แบบอลลอย กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีระบบ smart key นะครับ แล้วก็ push start ให้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาพูดอีกทีหนึ่งเนาะ มาชมรถรอบๆกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรตัวนี้นะครับ ก็รองรับน้ำมัน เกรดต่ำสุดของตลาดแล้วนะครับ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ไฟท้ายดีไซน์เอกลักษณ์ของ เจ้า Revo นะครับ ตัว Minor Change เลย นะครับ คือเป็นเลข 3 กลับด้านนั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์จะมีด้านหลังอีกนะครับ 4 จุด พร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวนี้แต่กล้องเนี่ยจะซ่อนอยู่ ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย นะครับ สีขาวมุกนะครับ ดู เรียกว่าดูหรูหราขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับ รถนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวปั๊บพาไปดูภายในกันนะครับผม ภายในของเจ้าตัว Revo นี้นะครับ ก็เป็นภายในดำเบาะหนังนะครับ ภายในดำนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าสำหรับคนขับเนี่ยตัวเดียวนะครับ ส่วนคนนั่งข้างเนี่ยเป็นเบาะธรรมดานะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า นะครับ กระจกเนี่ยก็จะเป็นออโต้4บานเลย นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นปุ่ม ไม่ให้ กระจกอีก3บานเนี่ยเปิดนะครับ แต่ฝั่งคนขับเนี่ยสามารถเปิดได้อยู่ นะครับถัดมาตรงนี้ครับ push start วิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับ มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ เราแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเครื่องก็จะติดแล้ว นะครับผม ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยบางทีเรารำคาญนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดหรือปิด จากสวิตช์ตัวนี้ได้ นะครับ ฝาน้ำมันฝาโปร่งหน้าอยู่นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ปลั๊กก็มาอยู่ ในตัวรถแล้ว นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายเนี่ยควบคุมเครื่องเสียง นะครับแล้วก็รับโทรศัพท์หรือวางสายจากตัว มัลติฟังก์ชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นมัลติฟังก์ชันที่ควบคุม จอ MID นะครับตัวนี้ นะครับซึ่งจอ MID เนี่ยจะเป็นแบบเรืองแสงด้วย นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นะครับวิธีใช้งานง่ายมากๆนะครับ ในความเร็วที่เราจะใช้แล้วเนี่ย กดตรงปลายนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Cruise Control ขึ้นมานะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ครับที่เป็นรูป เข็มนะครับเข็มไมล์ เสร็จแล้วเนี่ยเรากดลงนะครับกดลงเหมือนนี้ครับค้างไว้ เข็มไมล์เนี่ยจะขึ้นสัญลักษณ์ล็อกความเร็วให้นะครับจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ยกขาออกจากคันเร่งได้เลยระบบจะล็อกความเร็วที่เรากด เซตไว้นะครับเอาแล้วจะพอจะยกเลิกทำยังไงนะครับ2เงื่อนไขครับง่ายๆ1คือแตะเบรกนะครับ2ก็คือกดตบเข้ามาเหมือนไฟสูงเนี่ยครับ นะครับก็จะยกเลิกให้แล้วหรือว่า3นะครับคือกดปิดจากตัวปลายนี้นะครับระบบก็ยกเลิกให้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรากดแตะเบรกเราอยากให้รถเนี่ยกลับไปความเร็วที่เราล็อกไว้ทำยังไงนะครับดันขึ้นครับดันตัวก้านนี้ขึ้นนะครับหรือคำว่า resume นะครับ RES นี่เอง ความเร็วก็จะไต่ระดับ นะครับไปที่ ความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับหรือถ้าเราจะเพิ่มลดความเร็วทำยังไงก็คือถ้าจะเพิ่มก็คือดัน ตัวคันโยกเนี่ยขึ้นค้างไว้ณตอนที่ระบบ Cruise Control ทำงานอยู่นะ หรือลดความเร็วก็คือกด นะครับตัวคันโยกตัวนี้ลงค้างไว้ตอนที่ Cruise Control ทำงานอยู่เนี่ยระบบก็จะค่อยๆลดความเร็วให้ นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ซึ่งมันจะมีในเรื่องของตัวสูงกว่านี้เนี่ยครับก็จะมีระบบ Dynamic Radar Cruise Control ด้วยนะครับซึ่งสามารถที่จะ วัดระยะความห่างจากรถคันหน้าได้ นะครับซึ่งตรงนี้จะมีในส่วนของตัว ในรุ่นพวก Altis ตัวท็อปนะครับ หรือว่าพวก Camry ตัวท็อปนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับมากับพร้อมกับ Airbag ทั้งหมด7ลูกนะครับก็คือจะมี ด้านหน้า3ลูกนะครับที่คนขับนะครับที่หัวเข่านะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งแล้วก็ที่เบาะซ้ายและขวาแล้วก็ ด้านม่านด้านหลังนะครับอีก2ลูกทั้งหมด7ลูก นะครับ ตัวนี้นะครับเกียร์แบบเกจใช้นะครับป้องกันไม่ให้เข้าเกียร์ผิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นเกียร์แบบ sequential shift ด้วย นะครับซึ่งสามารถเล่นลบกับบวกได้นะครับผมแค่ตบจาก D เนี่ยมา S แค่นั้นเองตัวเลขที่จอ MID เนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีด นะครับ ด้านข้างนี่ครับเป็นโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode Power Mode นะครับ ซึ่ง Eco เนี่ย ถ้าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยครับจะมีสัญลักษณ์ Eco ขึ้นที่จอ MID นะครับ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยจะอืดขึ้นนะครับ ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ แต่มันก็จะตอบสนองนั่นก็คือขับได้ไม่ปื๊ดป๊าดขับได้ไม่เร็วทันใจนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับ power mode ก็คือพอเรากดแล้วเนี่ย อัตราตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยก็จะเร็วขึ้นครับนะครับ ซึ่งแน่นอนครับพอมันเร็วขึ้นมันก็จะกินน้ำมันมากขึ้นด้วย นะครับผม แต่ถ้าเราไม่กดอะไรเลยก็คือกดยกเลิกมันซ้ำเนี่ยที่จอ MID เนี่ยมันจะไม่ขึ้นไฟอะไร นะครับ ก็จะเป็น normal mode ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยปกติจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ normal mode กับ eco mode นะครับผม ซึ่ง2โหมดเนี้ย ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเนาะแต่ถ้า power mode เนี่ยก็อาจจะใช้ขึ้นเขานะครับ ขึ้นดอยอะไรเงี้ยก็หรือว่าเร่งแซงนะครับ ก็ เหมาะเหมือนกันเนาะ โอเคครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีแบบออโต้ด้วยนะครับ ซึ่งจะ ปรับความเย็นนะครับ แล้วก็ ปรับอุณหภูมิเนี่ยจากตัวหมุนตัวนี้เลย นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ที่ชาร์จแบตนะครับ โอ้หลายรูมากๆนะครับ ตรงนี้2ช่อง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ USB ซึ่งจะไปลิงก์กับวิทยุ ซึ่งวิทยุนะครับก็จะเป็นวิทยุแบบจอสัมผัส 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วด้วย นะครับ แล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth USB ได้ นะครับ แล้วก็ Bluetooth เนี่ยแน่นอนครับว่าจะใช้ รับโทรศัพท์ได้ครับ แล้วก็เปิดเพลงผ่าน มือถือได้เลย นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะมาใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้เนาะ ในการรับสายโทรศัพท์นะครับ หรือว่าวางสาย โอเค มาดูเก๊ะกันหน่อยนะครับ เก๊ะด้านหน้านะครับ มี 2 ช่อง นะครับ ช่องบนเนี่ยนะครับ ก็จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าจะมีช่องนะครับ ที่จะระบายในส่วนของตัว ความเย็นออกมาจากช่องนั้นด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ ของที่เราแช่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นขวดน้ำหรือว่า น้ำผลไม้เป๊ปซี่อะไรนะครับ เย็นในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้เย็นเจี๊ยบหรอกครับ แต่ช่วยให้เรากินแล้วชื่นใจมากขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของ ในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้รถครับ คู่มือการใช้วิทยุนะครับ แล้วก็การันตีตัวรถอยู่นะครับผม อ่ะ โอเค อุ้ย ครับ ช่องเก็บแว่นนะครับ นี่ ไฟ นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่เสียบบัตรนะเหน็บของได้ นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะมีกระจกให้นะครับ โอเค จบมองหลังเนาะ โอ้ที่พักแขนตัวนี้ก็ใหญ่มากๆนะครับ ช่องเก็บของก็จะมีตรงนี้ก็จะมีปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กไฟ นะครับ อยู่อีกจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้100 โวลต์เลย 220 วัตต์ ซึ่งก็จะเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กเสียบไฟเลยนะครับ อยู่ในนี้อีกนะครับ โอ้ ปลั๊กเยอะมากๆ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะครับ โอ้ผมลืมพูดตรงนี้ไปขอโทษครับ ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนแบบสามารถหน่วงรั้งได้นะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝน นะสามารถหน่วงรั้งได้นะครับ นี่ นะครับ ปัดช้าปัดเร็วได้ โอเค ไปด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ภายในโหกว้างมากๆนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าแอร์จะไม่ถึงเนาะ ถึงแน่นอนสบายๆเลย นะครับตรงนี้ก็จะมี โอ้ที่เกี่ยวอีกนะครับ ที่เกี่ยวของ เมื่อกี้ก็ขอแก้นิดนึงนะครับ วิทยุเนี่ยจะเป็นขนาดจอ 8 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 7 นิ้วเนาะอย่าพูดผิดไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ภายในก็เบาะหนังดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ ซึ่งตัวเบาะหลังเนี่ยผมจะบอกว่าสามารถที่จะพับขึ้นไปเก็บได้นะครับ ซึ่งจะมีสายอยู่ตรงนี้ ครับด้านเบาะครับ แค่ดึง นะครับ ก็สามารถที่จะยกเบาะขึ้นมานะครับ แล้วก็เบาะตัวเนี้ย ไปเกี่ยวกับคอนะครับ สายนี้ไปเกี่ยวกับคอ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะสามารถมีพื้นที่ในการเก็บของได้มากขึ้น นะครับ สามารถยกได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ แล้วก็จะมีที่พักแขนให้ด้วย นะครับ โอเค รีโวทำใหม่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นด้านหลังเลยเนาะ นะครับ กว้างมากๆ ที่จับในการขึ้นรถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลายจุดเลย นะครับ พวกผู้สูงอายุที่เดินไม่ค่อยสะดวกเนี่ย ก็นะครับ มีที่จับ ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตรงนู้นอีก นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยในการขึ้นรถนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถสูงนะครับ แต่ก็ขึ้นรถง่าย นะครับผม โอเค ครับ สุดท้ายนะครับ ปักก็จะมาพูดถึงระบบความปลอดภัยของเขานิดนึง นะของเจ้าตัว Revo ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบ เบรก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับ ระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ครับ ระบบช่วยลงทางลาดชัน HAC ระบบช่วยในการเข้าโค้ง VSC ครับผม นะครับ ซึ่งจะบอกว่าระบบเนี่ยมาเต็มมากๆนะครับ เยอะมากๆ แล้วก็ระบบในส่วนของตัวโครงสร้างนิรภัย GLA ด้วย นะครับ โครงสร้างเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ แข็งแรงทนแน่นอน นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามปลั๊กมาได้เลยนะครับ ใน Line ใน เฟซส่วนตัวหรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้ครับผม นะครับ ตัวนี้ครับ Revo นะครับ 2.4 นะครับ D-cab Prerunner ราคา 1,019,000 บาท นะครับเกียร์ออโต้ด้วย ขับสะดวกสบายแน่นอน แค่ไงวันนี้นะครับปลั๊ก ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยเนาะ นะเป็นกำลังใจให้ปลั๊กหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ปลั๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะว่าจะเอารถอะไรมา ให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าไงก็ถ้าอยากดูรถรุ่นไหนก็ คอมเมนต์ได้ครับยังไงเดี๋ยวปลั๊กจะรีวิวให้ โอเคครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ